สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูปลากันนะคะ โอเค พาตัวเล็กมาดูปลานะคะ ปลาเยอะไหมคะน้ำหนึ่ง เยอะไหมคะ โอ้ยปลาตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
ป้า ป้าป้า
อืมอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงเราโน้นกลัวตก
ว้าป้าไหน
อืมปลาเยอะไหมคะ เยอะไหมคะ
มาเนอะ มีมี
มีทั้งปลายี่สก ปลานวลจันทร์
โอ้ยปลาเยอะนี่
อืม จะได้เนาะถ้าเขาขโมยอ่ะเนาะ
ป้าป้าน้องกัน
อืม ปลายี่สกครีบจะสีแดงนะคะ
อุ้ย
ปลานวลจันทร์ครีบสีขาว
ป้า
ไม่ลูก
ยี่สกกับนวลจันทร์นี่ สีต่างกันเหรอ
สีต่างกัน
โยนไป
ครีบแดงคือยี่สก
ไอ้ปลาบ้า
อืม
ที่ดำ
อืม ที่ดำคือนวลจันทร์ ครีบมันจะขาวกว่าไง
ว้าว
อ้าวไม่กลัวตกเหรอคะ ไปทางโน้นดีกว่าตรงนี้เดี๋ยว ไปข้างโน้นนะ มันโยน อืม ตรงนั้นแหละ
ตอนนี้พี่พี่รูนไปทำงานที่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านอะจ้ะ
อยู่บ้าน กรีดยางเปล่า
ไม่ได้กรีด ตาแกก็ไม่ค่อยดีไง
เหรอ อายุมากแล้วพักผ่อนเถอะ
ปลาก้นมาแล้ว